สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคุณครูมีภารกิจมาให้นักเรียนทำด้วยกันนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นไปตั้งกลุ่มไลน์ของนักเรียนนะคะ ไว้สำหรับปรึกษาหารือกันนะคะ แล้วก็ไว้ส่งงานคุณครูนะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้เป็นกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนสร้างงานขึ้นมานะคะ ให้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะในหลาย ๆ ส่วน แต่ว่าวันนี้หน้าที่หลักก็คือให้ทุกคนทุกกลุ่มนะคะไปตั้งกลุ่มไลน์ ตั้งชื่อกลุ่มตามที่เราได้รับมอบหมายมานะคะ ซึ่งวิธีการก็คือไปที่ที่โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่โทรศัพท์คลิกที่ ไลน์ แล้วก็ นักเรียนสามารถที่จะ สร้างกลุ่มได้โดยไปที่ตรงรูปบ้าน ไปที่รูปบ้านเสร็จแล้วให้นักเรียนไปคลิกที่รูปคน นะคะ รูปคนเสร็จคลิกตรงสร้างกลุ่ม โอเคไหมคะ ตรงสร้างกลุ่มเสร็จตรงเลือกเพื่อนไม่ต้องเลือกก่อนก็ได้ต่อไปได้เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ใส่ชื่อกลุ่ม นะคะ อย่างเช่นของครูดวงก็ ดวง กลุ่มนักเรียน คุณครูตั้งเป็นกลุ่มนักเรียน กลุ่มนักเรียน ดวงกลุ่มนรกลุ่มนรหกสี่ ทับหนึ่งคุณครูก็คือจะเอาตั้งกลุ่มคณิตศาสตร์กลุ่มที่เรียนกับครูดวงทั้งหมดเลยคุณครูจะเซฟว่ามีใครทำอะไรเนี่ยเป็นกลุ่มย่อยของครูเองนะคะอันนี้พวกเราก็ตั้งชื่อตามที่เราตกลงกันใน ใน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 ชื่อกลุ่มของเราในห้องเราที่เราที่ที่เราตั้งกันที่เราไปโพสต์ใน Google Classroom นะคะเอาชื่อกลุ่มนั้นมาแต่ว่าตั้งเป็นลำดับให้หน่อยนะคะหมายเลขอ่าอย่างเช่นเราอยู่ห้องสมมติว่าเป็นม หนึ่งทับสามให้ใส่เป็น สาม ทับหนึ่งอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราอยู่ถ้าใส่สามทับหนึ่งนี่หมายถึงว่าอยู่มหนึ่งทับสามนะคะแล้วก็หนึ่งตัวหลังนี่หมายถึงว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่งและข้างหลังนี่ก็เป็นชื่อกลุ่มอันนี้ก็ของครูก็ชื่อกลุ่มดวงกลุ่มนักเรียนหกสี่ทับหนึ่งแบบเนี้ยของเราก็อาจจะเป็นสามทับหนึ่งเอ่อเก่งคณิตคิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่าไปแล้วแต่แล้วก็กดสร้างนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กลุ่มของเรามานะคะเสร็จแล้วเชิญเพื่อนๆนะคะตรงแชทตรงเนี้ยค่ะเข้าไปนะคะแล้วก็ไปเชิญเพื่อนๆเราค่ะเชิญเชิญเพื่อน เชิญโดยส่งลิงก์ไปให้ ส่ง คิว อาร์ code ส่งลิงก์ส่งอะไรเชิญหรือว่าจะเลือก เลือกเพื่อนในนี้เชิญเข้ามาก็ได้นะคะก็แล้วแต่นะคะจากนั้น ก็เชิญครูเข้ามาด้วยนะคะเข้ามาในกลุ่มเสร็จแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะอย่าลืมค่ะพอหลังจากเชิญเสร็จ มีสมาชิกมีใครอยู่เนี่ยก็ ถ่ายแคปหน้าจอสมาชิกในนี้นะคะว่ามันมีใครบ้างส่งให้คุณครูค่ะทั้งหมดมีสี่คนนะคะของนักเรียนห้าคนกับครูด้วยก็ได้นะคะถ้าคุณครูเข้าไปแล้วนะคะแต่ถ้าคุณครูไม่เข้าก็แคปหน้าจอพวกเรามานะคะนั่นคือเสร็จภารกิจแรกนะคะนี่คือภารกิจแรกก่อนขอเช็คภารกิจแรกค่ะสำหรับวันนี้ก่อนแล้วมีภารกิจที่สองตามมานะคะสวัสดีค่ะ โอเคนะคะ อ่า ปิดเยี่ยงไร Hello test test
แม่เรียนแล้วแม่สอนยัง
สอนแล้วค่ะ
สอนเสร็จแล้วเหรอ
อาบน้ำก่อน
ยังค่ะ ยังมีต่อนะคะอ้าว
อาบแล้วค่ะ
ภารกิจอยู่ที่ไหนแล้วจ้า
หนูเรียนอยู่
โอ้แล้วทำไมไปเรียนนะ
ที่รักจุ๊บจุ๊บ
ไม่จะ
จุ๊บจุ๊บอยู่ตรงไหนจุ๊บจุ๊บ
ไม่คือครู
อ้าว หมดแล้วเหรอนี่
หนูเข้ามาก่อนครูครูยังสอนนั่งวิทย์ไม่เสร็จเลย
แล้วทำไมเอา
เอานาฬิกาใหม่มาเอามาให้หนูเลย
ไอ้นี่นาฬิกาพ่อ
อ้าว อยู่ที่ไหนแล้วจ้า
เอามาให้หนูเลย
มาเ
อืม
ดี๋ยวไปได้
เอามาเอา
อ้าว อยู่นี่
ครับสวัสดีครับครับ
อ้าว